นะครับหลังจากเราแกะกล่องเจ้าตัว Mi นะครับ34 นิ้วที่หลายคน พูดถึงกันเยอะนะครับที่เป็นตัวค่อนข้างนิยมในระดับราคาที่ถ้าเทียบกับแบรนด์ที่เป็นของญี่ปุ่นหรือของเกาหลีเนี่ยมันถูกกว่าเยอะนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่าภายในมีอะไรบ้างผมแกะมานะครับก็จะเจออันแรกคือขา นะครับอันนี้ก็จะมีชุดขาตั้งนะครับ ของเจ้าตัวเครื่องแล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นชุด ยึดจอ นะครับจะเป็นชุดยึดจอตัวนี้มีความโดดเด่นนะครับที่เขาโฆษณากันก็คือตัวนี้มันสามารถที่จะเก็บสายได้นะครับ ก็สามารถที่จะเอาสายเนี่ยร้อยนะครับจากด้านใน ที่เป็นด้านหลังที่มาจากจอนะครับ แล้วก็ร้อยลงมาที่นี่นะครับ แล้วก็มาเก็บ ให้มันออกด้านเดียวกัน มันทำให้ดูโต๊ะเป็นระเบียบขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูครับ นะครับ2ชิ้นแล้วนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นชุดสายไฟนะครับ แล้วก็สาย DPI นะครับ แล้วก็มาดูกันครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง นอกจาก สาย DPI ที่มีให้นะครับ ทาง Xiaomi ก็ยังมีให้ชุด สำหรับยึดผนังมานะครับ ตัวที่เป็นตัวยึดจอกับผนังหรือเป็นจอแขวนนั่นเอง นะครับแล้วก็พวกชุดน็อตต่างๆก็ให้มาค่อนข้างครบครับ คราวนี้ เรามาดูกันแล้วครับว่าเจ้าตัวของมี่เนี่ย34 นิ้วเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง นะครับ ดูนะครับหยิบมาแรกปุ๊บรู้เลยครับว่าจอโค้งแน่นอน นะครับเคสเป็นแบบนี้อย่างที่เน้นย้ำนะครับว่าถ้าสมมติการติดตั้งพวกจอโค้งเนี่ยผมแนะนำว่าให้เราทำบน ตัวกล่องที่เป็นโฟมนะครับจะดีกว่านะครับการติดตั้งพวกฐานพวกนี้นะครับ โอ้อลังการครับใหญ่ใช้ได้เลย นะครับสมกับที่เป็น34 นิ้วนะครับ เนี่ยนะครับ ใหญ่สะใจครับ34 นิ้วคราวนี้เรามาดูครับว่า ในตัวที่มากับ เครื่องหรือจอเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ คราวนี้เราเริ่มประกอบกันเลยดีกว่านะครับ อันแรกคือชุดด้านหลังนะครับ ถ้าเราดูเราก็จะเห็นว่าด้านนี้มันเป็น ใช้สำหรับยึดตัวจอ นะครับไว้กับผนังนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าท่านไหนที่จะใช้จอนะครับ ของ Xiaomi ในการแขวนผนังก็ยกตัวนี้ใส่ชุด น็อตยึดผนังปุ๊บใช้ได้เลย นะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติไม่ใช่ก็เอาเจ้าตัวนี้เลยครับ ขาตั้งมันยึดซึ่งค่อนข้างง่ายนะครับเท่าที่ดูข้างหลังเขาจะมีสลัก นะครับ เดี๋ยวผมให้กล้องดูนะครับเป็นสลัก นะครับสำหรับในการติดตั้งเข้ากับ เจ้าตัวจอได้เลยนะครับมันจะมีสลักเขี้ยว นะครับ เราใส่ด้านบนปั๊บล็อกด้านล่างใช้งานได้เลย นะครับถือว่าดีไซน์ Xiaomi ทำงานออกมาได้ดีครับดีไซน์ได้ดีครับ คราวนี้เราติดตั้งฐานนะครับ ด้านล่างมันจะเป็นน็อตเกลียวนะครับที่ ใส่เข้าไปพร้อมกับแป้นคล้ายๆกับของกล้องนะครับ ก็ติดตั้งก็คือ นะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บ เอาเจ้าตัวนี้ครับ ขันเข้าไปเลย นะครับมันจะมีแบนๆอยู่ก็พับลงไป นะครับบีบปุ๊บให้แน่นตึงๆมือปุ๊บพับ เสร็จแล้วครับ ถ้าเรื่องไม่ต้องใช้ ถ้าเรื่องของงานติดตั้งผมบอกได้เลยว่า34 นิ้วของเจ้า Xiaomi ตัวนี้นี่ ผมให้ผ่านติดตั้งง่ายนะครับแทบจะไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรในการติดตั้งเลยคราวนี้เรามาดูตัวจริงมันครับ นะครับตัวจริงมัน นี่ครับ เปิดให้ดูแล้ว เป็นไงบ้างครับใหญ่สะใจดีไหมครับ34 นิ้ว นะครับ ตัวนี้ที่ผมชอบเลยอย่างแรก นะครับหลังจากที่มีการแกะกล่องทดลองใช้มาก่อนที่จะมารีวิวนะครับก็คือตัวนี้ครับปรับระดับความสูงได้ นะครับซึ่งปรับได้จนชนิดว่าแทบจะแนบพื้นได้เลยนะครับ แล้วก็ปรับความสูง แล้วก็สามารถปรับ นะครับด้านซ้ายด้านขวาถือว่าปรับได้เยอะเลยนะครับจากที่ผมลองปรับดูเนี่ย เกือบ60 องศา นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรา นะครับสามารถติดตั้งอยู่บนโต๊ะ ทำงานนะครับหรือ อยู่ใน มุมหนึ่งของออฟฟิศก็สามารถใช้จริงๆผมบอกได้เลยนะ ถ้าติดตัวฐานเนี่ย ผมแทบไม่ต้องติดผนังเลยนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ค่อนข้างคล่องเลยไม่ต้องไปยึดผนังให้ ผนังเป็นรูนะครับให้เสียผนัง ครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า เจ้าตัวมี่34 นิ้วตัวนี้เนี่ยนอกจากมันเด่นที่ราคาแล้วนะครับความโค้งของมันการใช้งานมีจุดเด่นอะไรอีกครับ นะครับคราวนี้เรามาดูด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องนี้ต้องบอกได้เลยว่า Input มันเยอะจริงๆนะครับมี HDMI 1 HDMI 2 นะครับ Display Port 1 Display Port 2 แล้วก็ Port Audio นะครับแล้วก็ด้าน ซ้ายสุดก็จะเป็นเรื่องของสายไฟ อีกข้อหนึ่งที่ผม ชื่นชมนะครับ นี่34 นิ้วตัวนี้เนี่ยสายไฟมานะครับไม่มีหม้อแปลง นะครับก็คือต่อตรงเข้าปลั๊กบ้านได้เลยนะครับหม้อแปลงบิ้วอยู่ข้างในแล้วนะครับทำงานได้โอเคเลยนะครับดีไซน์ได้โอเค แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ฝาครอบของมันที่เป็นด้านหลังในการปิดพอร์ตเนี่ย เป็นแม่เหล็ก นะครับ บางทีเราฝืนต้องมานั่งยัดอะไรบางทีหักครับแต่ตัวนี้โอเคอยู่ครับเป็นแม่เหล็กครับ ถอดแกะง่ายครับ อันนี้คือเก็บสายนะครับ การเก็บสายของเจ้าตัวนี้ก็ออกแบบมาได้ดีนะครับ ตัวนี้ข้อดีอย่างหนึ่งนะครับคือการปรับ ค่อนข้างจะละเอียดก็คือเรื่องของการปรับความสว่าง ปรับ dynamic ของความสว่างจริงๆแล้วก็คือเรื่องของการปรับ โทนสี นะครับ การไล่สีขาวไปจนถึงดำนะครับสามารถปรับ black level ก็คือปรับระดับความดำหรือพวก black light พวกนี้ นะครับ พวกอุณหภูมิสีก็สามารถปรับแต่งได้ปรับผิวปรับความ saturation อิ่มสีนะครับปรับค่าแกมมา นะครับปรับสัดส่วนในการแสดงภาพได้ นะครับ ก็ผู้ใช้ก็สามารถปรับเป็นออโต้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของความคมชัดนะครับ response time นะครับเราก็จะตั้งให้สูง นะครับ response time เรื่องของการตอบสนองนะครับ noise นะครับเรื่องของ smart ก็จะแบ่งเป็นหมวดต่างๆนะครับว่า จะเป็นการตั้งค่าแบบไหนบ้างนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะตั้ง standard แต่การแสดงภาพสองหน้าจอ ต้องแจ้งอย่างหนึ่งว่าสัดส่วนมันจะเพี้ยน นะครับโดยตัวคอมพิวเตอร์ทั้งสองเครื่องที่ต่อเข้ากับจอมี่ จะเห็น ความละเอียดเป็น 4K นะครับเพราะฉะนั้นเวลามันแบ่งครึ่งปุ๊บเนี่ย เหมือนกับว่าแนวกว้างเนี่ยมันจะถูกย่อลงครึ่งหนึ่ง นะครับมันเวลาเราดูปุ๊บภาพมันจะรู้สึกภาพมันยืดยืด นะครับ อีกโหมดหนึ่งครับก็คือโหมด Picture in Picture โหมดนี้ นะครับเป็นการ ภาพซ้อนภาพนะครับก็คือสัดส่วนจะไม่เพี้ยน นะครับแต่จะเป็นจอเล็กนะครับ ของ สัญญาณภาพที่เข้าไป ซ้อนกับสัญญาณภาพอีกสัญญาณภาพหนึ่งนะครับซึ่งเป็นจอเต็ม นะครับในโหมดนี้เนี่ยต้องบอกว่าสัดส่วนภาพไม่ผิดปกติ นะครับแล้วก็ผู้ใช้ก็สามารถเลือกตำแหน่งในการแสดงผลนะครับของ จอ Picture in Picture ได้นะครับ จะเป็นมุมบนซ้ายมุมล่างซ้าย นะครับมุมบนขวานะครับหรือมุมล่างขวา รวมถึง นะครับยังสามารถที่จะกำหนดขนาดได้นะครับ ว่าจะเป็น Picture in Picture ที่เป็นไซส์ใหญ่นะครับ ไซส์ขนาดกลางนะครับ หรือ ไซส์ขนาดเล็กนะครับ ที่จะแสดงซ้อนกับจอใหญ่ ที่เราเลือกมานั่นเอง หลังจากที่เราได้ทดสอบนะครับ แล้วก็รีวิวเจ้าตัว Mi 34 นิ้วนะครับ ที่เป็นจอโค้งนะครับ หลายท่านผมเทียบให้ดูเลยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยในเทปก่อนหน้าเราได้มีการรีวิวเจ้า Skyworth 29C1 นะครับ ซึ่งเป็นจอโค้งเหมือนกันแต่ 29 นิ้ว แต่ตัวนี้เป็น 34 นิ้ว สิ่งที่เราจะ นำเสนอนะครับ ก็คือจุดเด่นของมันนะครับ อันแรกนะครับ ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของการนำไปใช้ในงานออฟฟิศนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงครับ ด้วยไซส์ขนาดนี้นะครับ ความโค้งการทำงานเนี่ยโอเคเลยนะครับ สามารถทำงาน 2 จอพร้อมกัน นะครับ แล้วก็ตัวมันเองนะครับ นอกจากการทำงานแบบนี้แล้วเนี่ย สามารถที่จะเอาไป บางคนนะครับ ก็ทำงานไปเล่นหุ้นไปด้วยนะครับ ก็สามารถเปิดดูได้พร้อมกันเลย นะครับ มาถึงในโหมดของการ เน้นความบันเทิงบ้าง เรื่องของดูหนังนะครับ ต้องบอกว่าด้วยสัดส่วน 21:9 แล้วก็ไซส์ถึง 34 นิ้วนะครับ ภาพยนตร์ปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น 2.35 ต่อ 1 บอกได้เลยครับว่ามันเล่นกับจอนี้แล้วเนี่ยเต็มอิ่มเต็มตาแน่นอนครับ แล้วก็คุณภาพที่ได้นะครับ เราสามารถปรับรูปแบบการแสดงผลจอให้เป็นในโหมด Movie นะครับ ตอนแรกผมปรับ Standard ก็ดูแล้วก็รู้สึกขัดตานิดๆนะครับ ก็รู้สึกเอ๊ะมันเหมือนยังไม่ได้จุใจอย่างที่ผมรู้สึก ตอนหลังก็เลยมีการเปลี่ยนไปในโหมดของ Movie ปรากฏว่าพอเปลี่ยนเป็นโหมด Movie นะครับ ความลื่นความสดแล้วก็ความสว่างภาพมีมากกว่าโหมด Standard นะครับ ซึ่งสามารถรับชมได้อย่างจุใจเลยนะครับ ในระหว่างทดสอบเนี่ยดูกันจนเพลินเลยทีเดียวนะครับ ถัดไปในโหมดของเกมนะครับ ตัวนี้เนี่ยอย่างที่ตามชื่อมันนะครับ ว่ามันเป็นจอที่ออกแบบมาสำหรับการเล่นเกม โดยตรงเลยก็ว่าได้นะครับ ด้วยความ เขาเรียกอะไร เฮิร์ตที่สูงถึง 144 เฮิร์ตนะครับทำให้การเล่นเกมเนี่ย นะครับมีความต่อเนื่องลื่นนะครับ แล้วก็รองรับ ฟังก์ชัน Sync นะครับ ซึ่งเป็นตัวพรีเมียมนะครับ ซึ่งจะดีกว่าเจ้าตัวของ 29C1 ของ Skyworth นะครับ ก็ความราบลื่น ความ smooth ของภาพนะครับ ถ้าเราได้คอมพิวเตอร์ที่ดีๆนะครับ Spec การ์ดจอถึงๆ บอกได้เลยครับว่าเจ้า Mi 34 นิ้วตัวนี้เนี่ย เป็นเพื่อนแท้ของนักเล่นเกมได้เลย ตัวจอ 34 นิ้วนะครับ ผม test นะครับเรื่องของโทนสีนะครับ โดยแกนเราเอาจอของ Mac มาต่อแล้วก็เทียบนะครับ ก็ถ้ามองเรื่องของโทนสีนะครับ จอตัวนี้ผมถือว่าทำได้ดีทีเดียว นะครับ ความใกล้เคียงของสีที่เราเห็นเนี่ย ผมให้ 95% ขึ้นไปแล้วกัน นะครับ สีแดงนะครับ ก็จะสดกว่าของจอ Mac นิดนึงนะครับ นิดนึง สีฟ้าเนี่ยค่อนข้างตรง สีเขียวเนี่ยตรงนะครับ พวก RGB เนี่ยโอเคเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่ามันเหมาะกับไปใช้อะไรได้บ้างนะครับ เหมาะใช้ในทุกงานครับ งานตัดต่องานกราฟิกถือว่าโอเคนะครับ ถ้าไปใช้เนี่ย ต้องบอกว่าสีไม่เพี้ยนมากครับ นิดเดียว นะครับ เรื่องความสว่างความ contrast โอเคเลยนะครับ ตัวนี้สามารถไปใช้ได้ในทุกๆงานนะครับ แต่ว่าจุดเด่นของมันที่ผมให้เลยนะครับ มันเรื่องของการปรับพวก Dynamic Brightness นะครับ แล้วก็ตัว Black Level นะครับ ซึ่ง 2 จุดนี้เนี่ยมันทำให้ตัวจอของMi 34 นิ้วเนี่ยมีความ โดดเด่นนะครับในการปรับเรื่องของโทนสี ความ contrast ของภาพได้มากกว่าจอ ที่เป็นจอที่เรียกว่าระดับเดียวกัน นะครับในราคาที่คุ้มค่ากว่า นะครับถัดไปนะครับเป็นเรื่องของฟังก์ชันในการเล่นนะครับ ตัวนี้อย่างที่เราเห็นนะครับที่ผมพูดไปตอนต้นก็คือมันจะสามารถมี Input ได้ 2 HDMI นะครับ 2 DP นะครับแล้วก็ 1 Audio นะครับ Audio เป็น Audio out นะครับ ตัวนี้มันเลยสามารถที่จะปรับแบบแสดงภาพนะครับ สัญญาณภาพเข้าแบบ 1 จอก็ได้นะครับ โดยสามารถเลือกเอานะครับ หรือจะแบบ 2 จอโดยการแบ่งจอเป็นครึ่งหนึ่ง นะครับ ก็สามารถแสดงผล 2 จอพร้อมกัน แต่นะครับมีคำว่าแต่ตรงนี้เนี่ยต้องบอกอย่างหนึ่งว่ามันแสดง 2 จอพร้อมกันก็จริงแต่สัดส่วนภาพเนี่ยมันจะยืด นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครเอาไปใช้งานที่ต้องการเป็น 2 จอจริงๆเนี่ยก็ต้องพิจารณาจุด นี้ด้วยนะครับ ถัดไปนะครับมันมีความสามารถอันนึงคือเรียก Picture in Picture นะครับก็คือตัวโหมดนี้สามารถใช้งานได้ครับ สัดส่วนไม่เพี้ยนนะครับเราสามารถเลือกได้ว่าตัวจอใหญ่เนี่ย นะครับเป็นซอสไหนที่นำสัญญาณภาพเข้านะครับ ส่วนจอเล็กนะครับก็จะเป็นสัญญาณภาพหรือซอสจากตัวไหนนั่นเองนะครับ รวมถึงสามารถปรับขนาด นะครับเล็กกลางใหญ่ได้นะครับไอตัว Picture in Picture เนี่ยและก็สามารถปรับว่าจะไปอยู่มุมบนหรือมุมล่างซ้ายขวาแล้วแต่ที่คุณต้องการได้นะครับก็เป็นในฟังก์ชันหนึ่งที่ผมคิดว่าถ้าหลายคนได้ใช้ อย่างเช่นเอาไปใช้ในออฟฟิศนะครับก็อาจจะต่อสัญญาณภาพหนึ่งสำหรับตัวดิจิตอลทีวี นะครับแล้วก็ทำงานไปด้วยก็เป็นประโยชน์แบบหนึ่งนะครับจากการใช้จอจอเดียว แต่ว่านำสัญญาณภาพ 2 จอแสดงผลพร้อมกัน คราวนี้มาถึงจุดติบ้าง นะครับ จุดตินี่ไม่ใช่หมายเกิดนะครับ <laughs> หมายถึงจุดด้อย จุดด้อยของมันนะครับ ก็คือ อย่างที่บอกครับด้วยผมไม่รู้จากที่การ test มา 2-3 จอที่ซื้อมาเล่นเองด้วยนะครับ character ของจอจีนนะครับ ต้องบอกจอจีน character หนึ่งคือ จุดด้อยเรื่องของการเปลี่ยนสัญญาณภาพ Input ครับ มันไม่มีปุ่มที่แบบเขาเรียกซอสนะครับปุ่มกดปุ๊บสลับ 1 ไป 2 สลับ 2 ไป 1 อะไรเงี้ยไม่มี ผู้ใช้เนี่ยต้องเข้าไปนั่งที่เมนูนะครับ แล้วก็ไปตั้งในการเปลี่ยนว่าจะแสดงภาพของซอสหรือสัญญาณภาพที่มาจากตัวไหน ก็ต้องกดเข้าไปในเมนูนะครับ ซึ่ง ถ้าเอาการใช้งานจริงก็จะอึดอัดนิดนึงนะครับ อย่างที่บอก อันที่ 2 ที่ผมเจอที่เป็น character คล้ายกันเลยคือ เวลาคุณเปลี่ยนสัญญาณภาพนะครับ มันจะใช้เวลาในการแสดงผล นานนิดนึง อย่างเช่น ผมเปลี่ยนจาก HDMI 1 ไป HDMI 2 เนี่ย มันต้องอย่างตัวนี้รอประมาณ 4-5 วินาที นะครับ มันถึงจะแสดงภาพให้นะครับ บางทีอย่างที่คนใช้งานนะครับ ถ้าเกิดใช้จอของพวกอย่าง Samsung หรือ LG เนี่ย บางทีเราจะรู้สึกมันจะเร็วกว่านะครับ ตรงนี้ซึ่งเป็นจุดด้อยนะครับ แต่ถามว่าถ้าในระดับราคานะครับ เทียบกับไซส์ที่เป็นถึง 34 นิ้วนะครับ ถ้าเราไปเทียบกับ Samsung หรือ LG ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าตัวนี้ระดับราคาเนี่ยหมื่นต้นนะครับ ถูกกว่าพวกนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครนะครับที่กำลังมองหาจอนะครับ มี งบประมาณนิดนึง แล้วอยากได้จอที่มันคุ้มในการเล่นทั้งเกมทำงานดูหนัง นะครับ อย่างน้องๆถ้าเกิดอยู่คอนโดนะครับ เราไม่ต้องไปติดจอใหญ่ละ ผมบอกได้เลย ซื้อจอตัวนี้ต่อคอมนั่งดูหนัง ทำงานได้ครบถ้วนเลยนะครับ มี 34 นิ้วตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ครบถ้วนจริงๆ เป็นอีกตัวหนึ่งครับ ถ้าในช่องของเราอยากจะให้รางวัลนะครับ ว่าตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าคุ้มค่าที่สุดตัวหนึ่งนะครับ